ในอดีต หลายพื้นที่ในประเทศไทยยังคงเผชิญกับปัญหาความยากจน ชาวบ้านขาดโอกาสทางเศรษฐกิจ ขาดทุนทรัพย์ในการประกอบอาชีพ สิ่งที่พวกเขาต้องการไม่ใช่เพียงการให้เงินช่วยเหลือ แต่คือโอกาส
แก้ไขปัญหาความยากจนของบ้านสว่างสำราญ หมู่ที่ 3 ตำบลโคกสูง อำเภอปลาปาก จังหวัดนครพนม ได้รับเงินสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนเมื่อปี พ.ศ. 2544 อดีตโครงการนี้มีปัญหามากมาย ทางผู้นำชุมชนได้เล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้ ก็เลยได้เข้าไปปรึกษาทางเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอปลาปาก
และความยั่งยืนในการสร้างชีวิตใหม่ ด้วยเหตุนี้กระทรวงมหาดไทย โดยกรมการพัฒนาชุมชน จึงได้ริเริ่มโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือ กขคจ. มาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2536 และสนับสนุนเงินทุนแก่หมู่บ้านที่มีครัวเรือนมีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน หรือ จปฐ. หมู่บ้านละ 280,000 บาท โดยมีแนวคิดสำคัญว่าเงินทุนต้องหมุนเวียนในชุมชน ครัวเรือนที่ยากจนสามารถกู้ยืมเงินกองทุนนำไปลงทุนในอาชีพ เช่น ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ หรือค้าขายเล็กๆ เมื่อมีรายได้ก็ชำระคืนให้กองทุน เพื่อส่งต่อโอกาสนี้ให้ครอบครัวอื่นต่อไป
ให้ออกมาเป็นพี่เลี้ยงเพื่อแก้ปัญหาความยากจน แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ก็เลยได้แก้ปัญหาเสร็จภายในปี พ.ศ. 2565 ก็เลยสมาชิกก็ได้ยืมเงินจากโครงการนี้ไปเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่นทำนา แล้วก็หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็ทำสวนนะครับ ทำสวนปลูกมะเขือเทศ ปลูกยาสูบ เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ได้จัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เลยได้เงินออมทรัพย์จำนวนเงินก็ 100,000 บาทถ้วนครับผม
โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ. คือเรื่องราวของโอกาส ความหวัง และอนาคต เพราะทุกคนควรได้รับโอกาสที่จะลุกขึ้นและก้าวไปข้างหน้า